เด้อ ลุงพลเอ้ย มื้อนี้นั่น มาแต่สกลอำเภอบ้านนาพุ้นล่ะ อยากรำอวยพรให้ลุงพล ตั้งใจมาแต่เฮือนลุงพล เสียเวลานิดนึงเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะลุงพลเนาะ ลุงพลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ขอให้ลุงพลมีแต่ความสุขความเจริญเด้อลุงพลเด้อ ปรารถนาสิ่งใดให้จะได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง เสือโพยไพสังอย่าได้มีไว้มาตอง เงินทองล้นเกินคนว่าในโลก ความทุกข์โศกให้เว้น เวรฮ้ายให้พายหนี บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นฉัตรแก้วว่าทองรองนำ ให้สำเร็จสมหวังดังมโนนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนา ด้วยเดชะคุณแห่งพระไตรรัตน์ ส่วนพระจักรคอยให้ห่างไกลใจเว้น เว้นให้อ้ายอันตรายและบังเบียด เจ้าและคนเคียดแค้นอารมณ์ลูกและมัวเหงา เจ้าให้สดชื่นมาใสแสง ถึงยามแลง ให้เจ้าใจห้องดังแสงไฟฟ้า โลกาไข่ไว้ให้เล่นงาน และปรารถนาสิ่งใด ให้เจ้าได้เด้อสิ่งนั้นไว้สมดัง ดังมโนสมดัง ดังมโน โอ้ย
ครับ ตอนนี้ก็คงจะได้เวลานะครับ ที่จะได้ไปอัญเชิญพระพรหมนะครับ มาที่บ้านลุงพลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่แห่พระมาแล้วก็ท่านลุงพลจะแจกพระนะครับ พระสมเด็จนะครับ จากหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ของดีที่มีสีม่วงด้วยนะครับ ต่อยอดนะครับ
นา คุณภาพแผง ได้ขนม 100 บาทร่วมทำบุญ ก็อีก
สวัสดีจ้ะน้องทันคนเยอะมากได้ยินเสียงพี่ไหม
ท่านเตรียมตัวไปตั้งขบวนเพื่อจะเตรียมแห่องค์ท้าวองค์ท่านท้าวมหาพรหม มหา
มีโคเข้าไหมน้องทัน
ปัญญาชระพรหมาที่จะมาประดิษฐานสิงสู่สถิตอยู่หน้าที่ วิหาร ลานธรรมพระเทวาลัยนะของสถานที่ เป็นสถานที่บ้านลุงพลแต่ว่าก็จะเป็นของ
คนเยอะมากเลย
สาธารณชนที่
น้องกอบการสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ให้ทุกผู้ทุกคนได้กราบไหว้ขอพรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอประกาศนะ ประกาศบอกว่าบอกข่าวใครที่เป็นเจ้าของรถโตโยต้าวีออสสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย9469จาก จังหวัดมหาสารคามถ้าว่า
จ้าอยู่บ้านลุงพล
ตอนนี้จอด ก็เจ้าของอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญให้ไปขยับขับเลื่อนถอยออก ขยับขับเลื่อนถอยออกจาก สถานที่ที่จะแห่องค์ท่านท้าวมหาพรหมเข้าไปก็ขออำนวยความสะดวกร่วมมืออำนวยความสะดวกให้ด้วยนะเจ้าค่ะ หมายเลขทะเบียนดังกล่าวที่ว่าวันนี้9469 โตโยต้าวีออสสีขาว หมายเลขทะเบียน9469ที่จอด เพราะว่าตอนนี้
คนเยอะมากจ้ะ
เจ้าหน้าที่ ขอ ให้เปิดทางให้อำนวยความสะดวกขอความร่วมมือด้วยถ้าใครเป็นเจ้าของ
สวัสดีจ้า 2020
กรุณาไป ขับเลื่อนเคลื่อนถอยออกให้ด้วย ขอบคุณผู้ให้ประกาศไว้ด้วยนะที่นี้
คนเยอะมากจ้ะน้องทันคนเยอะมากเลย
ตอนนี้ก็จะมีทั้งงานทำบุญบ้านก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไหลรวมมาแม่น้ำทุกสายพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วสาธุชน แห่งสยามประเทศนี้ก็เอาน้ำจิตน้ำใจที่กว้างใหญ่ไพศาลก็เรียนเชิญลุงพลไปผู้นำ
จ้า เอ้ยก็มากับยายพรแต่จักยายพรไปใส่แล้ว
เป็นประธาน นำตั้งขบวนแห่อัญเชิญองค์ท่านท้าว
ป้านงกับบ่เห็นป้านง
ท่านท้าวมหาชินปัญญา ขอเรียนเชิญ สายบุญ FC แฟนคลับ ก็
<laughs> ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด
100 บาทนะเจ๊มาจากไหน เอาบ้านป่าหวายเนาะใกล้ๆเลย100 บาทร่วมอนุโมทนาสาธุ ก็ จะมี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่เนาะ
ให้ลุงพลแจก
ไอ้ลุงพลทุกคน
เราทำเป็นคลิปเราไม่ต้องอยู่นาน
เอาอยู่ไลฟ์สดเด้
ก็ไลฟ์สดนั่นแหละแต่เราก็อยู่ไปก่อน
จ้าจ้า
ก็เอาสัก20-30 นาทีเราก็ตัดเป็นคลิปไปตรงนู้นไป
อันนี้แฟนหมอปลานะคะ สวยไหมคะทุกคน
สวยสวยสวย
คนเยอะมาก นี่นะยายพรเนี่ย <laughs> อยู่เดินตามยายพรนี่ เห็นบ่เห็นบ่มันแสงแดด พี่เอกสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าเนาะ เรายูทูบเบอร์เยอะมาก
ดูกราฟิกแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้สวยมากเลย
เห็นไหมเห็นไหมทุกคน
ครับผม เมื่อกี้กราฟิกอลังการมากเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยครับเหมือนหงส์เลยครับ สวยมากครับ นางพญาครับโอ้นางพญาครับนางพญาครับ ครับ นี่ครับเป็นไงครับนี่ลำสวยมาก
ชุดอะไรนะกินรีอะ กินรี
นางพญายังพญาครับไม่พญา
ชุดอะไรนะ
นางพญาเขาไม่บอกนางพญาอะไรครับ
นางพญา นางพญาเออ
วันนี้สวยจังเลย คนเยอะมากครับบ้านแตก
ตามภาษาสองผัวเมียค่ะ
สวัสดีคนดู12,000 ท่านด้วยนะครับ รถ รถนะครับ ทุกคนครับหลบรถหน่อยนะครับ หลบรถหน่อยนะครับ ระวังรถครับระวังรถครับหลบรถหน่อยครับ
อันนี้เพิ่นสิขึ้นรถไปใส่ยายพร
มาไปรับพระมาใส่
ฮะ
ไปรับพระได้ยินว่าไปรับพระ
ไป
ไปเราปิดก่อนไหมแล้วก็ปิดแล้วก็ลงแล้วมันก็จะเป็นคลิปแล้วก็ค่อยตั้งใหม่
อ่า ไป
ขอบคุณท่านผู้ชม1 ล้านคนนะของเรา
<laughs> ขึ้นรถแล้วทุกคนเอ้ยเพิ่นขึ้นรถแล้ว
ไม่กล้าทักหรอกว่า FC บ่าวต้นเครียด
บ่าวต้น
เดี๋ยวเอานมกินมาฝากอยู่แล้วต้น
รถ รถมารถมา คนหลายพี่น้องเมืองโพ
ขอบคุณมากๆเพื่อนๆขอบคุณมากๆ 1ล้านดวงใจ
นักเล่ายูทูบเบอร์ก็เต็มอยู่นี่แหละ
แล้วยายไปปล่อยเป็นคลิปด้วยนะคะ แล้วเราไปหาที่นั่งก่อนเดี๋ยว
หามองนั่งกันได้ก่อนพี่น้อง คนหลายขนาดเลย ป้าเปี้ยวเห็นป้าเปี้ยวหรือยัง พี่เอกพ่อเล็กสวัสดีครับ จากน้องทันน้องกอการก็พ่อเล็กสวัสดีครับกอการบอกว่าสวัสดีทุกคนนะ หนังกลางแปลงเขาฮื้อแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้มีหนังกลางแปลงนำ เบิ้งคนเดี๋ยวจะให้เบิ้งคน ว่าหลายว่าหน่อย อู้หลั่งไหลมาผูกหม่องจอดรถพี่น้อง เอายายพรเหี่ยไปใส่แล้ว ป้าจำลองสวัสดีค่ะโอ๊ยป้าจำลองคือสวยแท้มันนี่
สวยสวย
จ้า
เพิ่นจะพากันไปไหนล่ะ
ไปแห่ตักแห่ตัวไปตั้ง
แห่ จ้าแห่ค่ะ
ต้นจังไหน
ตั้งต้นอยู่ใส่จ้า
แห่ ไกลมาไกลๆหน่อยไปวัดหรออ๋อ ภาษาเขากับเอาต้นพระป่าไปแห่น้องคนบอก
เลือกแล้ว แห่จะใส่จ้ะ
ใกล้ๆบ้านโน้นไปตรงนู้นเขาจะไปแห่ไปใส่แบบ
เจ้า ย่างไปก็ได้ไหมหมอจ๊ะ
จ้า
อ๋อ
เขาไปตั้งแถวทางโน้นแล้วแห่มากลับที่เจ้าแม่ค่ะ
อ๋อ ตรงวัดนี่บ่จ๊ะหรือว่าตรงไหน
ไม่ถึงอ่ะบ้านแม่ชมพู่อะค่ะบ้านแม่น้องชมพู่
อ๋อ อ๋อต รงแม่บ้านน้อยชมพูปะย่างไปก็ได้ มีรถเครื่องเสียงพร้อมพี่น้องเออ
เขาจะไปแห่มาแห่พระมา
จ้าน้องทันสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนจ้ะเบื้องตลาดมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยกว้างเขาตลาดสดพี่น้อง
เจ้าแม่
จะล่อจิหล่อจิเปิม
จีบโปม
อันนี้หมากระบก
เนี่ยก็อยากได้จีบโปม ดู เอาที่ไหน ได้ยายปิดก่อน ได้ปิดก่อนนะคะเพื่อนๆได้ยายลงก่อนเดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะ ติดตามไปก่อนดูจิบโปมดูจิบโปม
โอ้ยเลื่อมตาเห็นอยู่บ่พี่น้อง ตลาดน้องทันผู้ ประมาณ มันกว่าอยู่มั้งค่ะประมาณ500 เมตรพุ่นละมั้งไอของตลาด
น้ำบางต้นกันนะ
สละ
อย่าเพิ่งไป
ไปอยากสละ
ปิดไลฟ์หรือยัง
มีทุกอย่าง
เอาเปิดได้ตลอดแต่ยายปิดไม่ได้
มีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่าง
มาให้ถามหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวไปรอนั้นก็ได้ถ้าไม่ไป
ตั้งไว้ก่อนนะยายถามหน่อย
จะไปด้วยค่ะ
รอบ้านยายอุ่นก็ได้
ฝากช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะชื่อช่องอะไรคะ
ยายพรชาแนล
ขอเสียริน
ป้าใหญ่ครับ
ถามว่าเพื่อนมีแผนการยังไงนะ จะได้รอ จะได้ล่ำย่างตากแดดมาเลยบอก
เดี๋ยวอีกขอลงก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง
คนลงก่อนพวกเราทำเป็นคลิป ตกลงใช่ไหมแน่ใจตกลง
แน่ใจ
บ่อยไหมเนี่ย